โครงการพัฒนาสื่อการสอนก่อนกลับบ้าน เรื่องดูแลสายระบายปลอดภัยห่างไกลเชื้อสำหรับผู้ป่วยที่คาสายระบายในหอผู้ป่วยศัลยกรรมชาย 2 ผู้รับผิดชอบโครงการมีดังนี้ JP Jackson Pratt drain การใส่สายระบาย Jackson Pratt drain สายระบาย JP คืออะไร การใส่สายระบาย JP คือ การใส่สายยางเล็กๆ ต่อกับลูกบอลสุญญากาศ ไว้ใต้ผิวหนัง หรือบริเวณที่ผ่าตัด เพื่อระบายน้ำเหลือง เลือด หรือน้ำคั่งที่อาจสะสมภายในแผลออกมาภายนอก ช่วยลดอาการบวม ป้องกันการติดเชื้อ และทำให้แผลผ่าตัดหายเร็วขึ้น การดูแลและการปฏิบัติตัว 1. ดูแลวางสายระบายไม่ให้หัก พับงอ ติดพลาสเตอร์ หรือใช้ตัวหนีบของขวด Jackson Pratt drain หนีบกับเสื้อ เพื่อยึดสายให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม และให้สายตึงพอดีไม่ดึงรั้ง 2. จัดวางตำแหน่งกระเปาะ Jackson Pratt drain ให้อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าระดับแผล 3. ดูแลไม่ให้แผลเปียกน้ำหรือสกปรก 4. ประเมินการทำงานของสายระบาย โดยต้องให้เป็นความดันลบ หรือสุญญากาศตลอดเวลา กรณีที่สายระบายชนิด Jackson Pratt drain ไม่เป็นสุญญากาศ ให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ วิธีการดูแล Jackson Pratt drain 1. ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาด 2. ก่อนเปิดฝาจุกให้ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดฝาปิดจุกกระเปาะ 3. เทสารคัดหลั่งออกจากกระเปาะลงในภาชนะหรือถุงพลาสติก 4. บีบพับให้กระเปาะแบน และเช็ดแอลกอฮอล์บริเวณฝาปิดก่อนปิดฝา 5. ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดหลังเสร็จสิ้น หลังจากเสร็จสิ้นแล้วขวดระบายจะมีลักษณะดังนี้ จดบันทึกปริมาณและลักษณะของเหลวที่ออกมาไว้ทุกครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการดูแลตนเอง และให้ข้อมูลทีมแพทย์เพื่อวางแผนการดูแลต่อไป อาการผิดปกติที่ควรรีบมาพบแพทย์ หรือมาโรงพยาบาลก่อนวันนัด 1. มีไข้สูงหนาวสั่น มีอาการปวดบวมแดงร้อน หรือหนองซึมออกมาบริเวณรอบแผล 2. สายระบายเลื่อนหลุด หรือของเหลวไม่ไหลออกมา 3. หากแผลเปียกหรือสกปรก ให้ไปทำความสะอาดที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน